ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง พระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่เก้าด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักดีว่าการพัฒนาการศึกษาของเยาวชนนั้นเป็นพื้นฐานอันสำคัญของประเทศชาติ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน พระราชทรัพย์จัดตั้งมูลนิธิอานันทมหิดล ให้เป็นทุนสำหรับการศึกษาในแขนงวิชาต่างๆ เพื่อให้นักเรียนศึกษาได้มีทุนออกไปศึกษาหาความรู้ในวิชาการขั้นสูงในต่างประเทศต่างๆ โดยไม่มีเงื่อนไขผูกพันแต่ประการใด เพื่อที่จะนำความรู้นั้นๆกลับมาใช้พัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป เอช เอ็ม เค Picture นอกเหนือไปจากนี้ทรงมีพระราชดำรัสให้ดำเนินการจัดทำสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนขึ้น สารานุกรมชุดนี้มีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากสารานุกรมชุดอื่นๆที่เคยได้จัดพิมพ์มาแล้ว กล่าวคือเป็นสารานุกรมอเนกประสงค์ที่บรรจุเรื่องราวต่างๆที่เป็นสาระไว้ครบทุกแขนงวิชา โดยจัดแบ่งเนื้อหาของแต่ละเรื่องออกมาเป็นสามระดับเพื่อที่เยาวชนแต่ละรุ่นตลอดจนผู้ใหญ่ที่มีความสนใจสามารถที่จะศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้ตามความเหมาะสมของพื้นฐานความรู้ของแต่ละคน โดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในแต่ละสาขาวิชา การอุทิศเวลาและความรู้เพื่อสนองพระราชดำริโดยร่วมกันเขียนเรื่องต่างๆขึ้น แบ่งออกเป็นสี่สาขาวิชาคือวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ ทรงก่อตั้งกองทุนในมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมอุปถัมภ์เพื่อช่วยให้นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ทั้งยังพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนริเริ่มในการก่อสร้างโรงเรียนตามวัดในชนบทสำคัญที่จะสงเคราะห์เด็กยากจนแล้วและกำพร้าให้มีสถานที่สำหรับศึกษาเล่าเรียน ทั้งนี้เป็นพระราชประสงค์ที่ให้เด็กนักเรียนได้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างศาสนากับการศึกษาควบคู่กันไป อันจะทำให้เยาวชนของชาติ นอกจากจะมีความรู้ด้านวิชาการแล้ว ยังจะทำให้มีจิตใจที่ดีที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม เพื่อที่จะได้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไปในอนาคต ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ